สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวตึงเป็นวันที่ 1 พฤศจิกาครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่ทุกคนรอคอยครับ วันที่ 1 พฤศจิกาครับ ไผสิโชคหมานครับมื้อนี้ครับ รอลุ้นครับมื้อแลงครับ มื้อนี้บ่าวตึงก็มีงัวท้อง 7 เดือนครับ ท้ายสูง 133 ครับ ลูกตัวที่ 3 อยู่ในท้องครับ รับประกันท้องครับ รับประกันขาทกขาถอน สวงสุดสวงจมบ่มีครับ กับนมสี่เต้าครับ ตัวนี้ครับ เป็นงัวลูกตัวที่ 3 อยู่ในท้องครับ แต่เพิ่นมักเขาซื่อๆ เด้อครับ แต่บ่แม่นงัวเฒ่าครับ ครบกับโครงสร้างใหญ่ๆ ครับ โครงสร้างใหญ่แฮงครับตัวนี้ครับ กับราคาเบาๆ ครับ 46,500 ครับ ตัวนี้ผมจัดโปรโมชั่นเด้อครับเด้อ ตัวนี้ผมจัดโปรโมชั่นครับ ส่งฟรี 100 โลครับ ตัวนี้ส่งฟรี 100 โลครับ สมโตมาครับ ลูกอยู่ในท้องเป็นงัวสมโตมาครับ สมพ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์นำบ้านนี่แหละครับ สถานะท้อง 7 เดือนครับ ท้อง 7 เดือน ท้ายสูง 133 ครับ ตัวนี้ครับ เป็นงัวโครงสร้างอยู่ครับ ตัวนี้ครับ ไกลๆ มีรถรับส่งครับ ส่งฟรี 100 โลครับ ตัวนี้จัดโปรครับ 46,500 ครับ นมสี่เต้างามๆ ครับ ตัวนี้ครับ พวงหางใหญ่ๆ ครับ เบิ่งไปนำกันครับพี่น้องครับ ท้อง 7 เดือนครับ เป็นงัวมักเขาแน่ครับ ตัวนี้ครับ แต่บ่แม่นงัวเฒ่าเด้อครับเด้อ หน้าแต้มขาวน้อยหนึ่งครับ แต่บ่แม่นหน้าแหว่ครับ หน้างอกน้อยหนึ่งครับ แต่ก็บ่เป็นหยังเด้อครับเด้อ เป็นงัวเครื่องดำแดงครับ งัวเครื่องดำแดงครับ ให้ลูกงามครับ ตัวนี้ครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ลูกตัวที่ 2 มังหันครับ เป็นตัวผู้ครับ เพิ่นบ่ได้ขายครับ เพิ่นขายแยกมาครับ สถานะท้อง 7 เดือนแล้วครับ 7 เดือนเต็มแล้วครับ ตัวนี้ครับ เอาไปรุ่นน้องเลยครับ หลังปีใหม่นี่แหละครับ สนใจติดต่อสอบถามบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ กับงัวท้อง 7 เดือนครับ รับประกันท้องครับ เบิ่งสัดส่วนไปนำกันครับพี่น้องครับ เบิ่งเล็บครับ เล็บดี คอขาดีครับ กับนมสี่เต้าครับ นมงามอยู่ครับพี่น้องครับ ถือว่าใช้ได้ครับ กับราคาเบาๆ งัวท้องตัวนี้ครับ 46,500 โปรโมชั่นส่งฟรี 100 โลครับ ตัวนี้ครับ ผมจัดโปรครับตัวนี้ครับ บ่ได้ขายผมสิเลี้ยงไว้เองครับตัวนี้ครับมันหูอยู่ครับเชื่องอยู่ครับ เทิงท้องใหญ่แล้วครับกับโครงสร้างใหญ่ๆตัวนี้ครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามบ่าวตึ๋งเข้ามาได้ครับ รับประกันท้องครับ ให้ลูกดีอยู่ครับงัวตัวนี้ครับ กับราคาเบาๆ 46,500 ครับส่งฟรี100 โลครับ สนใจติดต่อสอบถามบ่าวตึ๋งเข้ามาได้ครับ เบิ่งถ่ายครับ เพศดำแดงครับเพศดำแดงครับ อยากจอยแน่ครับงัวท้องอยากจอยแน่ครับ บ่มีหญ้ากินครับช่วงนี้ครับ บ่าวตึ๋งก็บ่มีเวลาไปหาหญ้าครับกินแต่หัวอาหารกับเฟืองครับช่วงนี้ครับ สนใจด่วนนะครับเด้อ 46,500 ครับตัวนี้ครับ ราคาพอฟังครับตัวนี้ครับ หน้าแต้มขาวน้อยนึงครับ บ่ถือว่าแหว่ครับตัวนี้ครับ งัวมักเขาครับพึ่งลูกตัวที่3อยู่ในท้องครับ กับโปรดีๆช่วงนี้ครับส่งฟรี100 โลครับ 46,500 ครับเฉพาะตัวนี้นะครับเด้อ สนใจติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาด่วนครับ บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับสุดท้ายนี้บ่าวตึ๋งก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ